ช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะคุยกันนะคะ ในเรื่องของราคาทองคำย้อนหลังกลับไปด้วยนะคะ ไปดูว่าเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็กันยายนเดือนนี้นะคะ ทิศทางของราคาทองคำจะเป็นอย่างไร เราคุยกันกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท คลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์ส จำกัดค่ะ คุณณัฐค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณขวัญชนก
ค่ะอ้าววันนี้มาคุยกันเนี่ยนะคะ ก็เป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณณัฐย้อนหลังไปให้หน่อยละกัน นี่เพิ่งจะต้นกันยานะ สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ตกลงแล้วสิริรวมราคาทองคำมันเพิ่มขึ้นหรือมันลดลงคะคุณณัฐ
ค่ะสำหรับเดือนที่แล้วจะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ
อืม
ถ้าเป็นค่าเงิน
อืม
ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยจะเห็นได้ว่าราคาทองคำเคลื่อนไหว หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ เหรียญถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง
อือหือ
เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ
อืม
ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวในเดือนที่แล้วนะคะประมาณ
ค่ะ
เจ็ดสิบเจ็ด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเงินบาทก็เคลื่อนไหวเดือนที่แล้วนะคะ ก็จะเคลื่อนไหวอยู่ประมาณ สองหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ ถึง สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ
อืม
นะคะ
อือหือ
ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเหมือนกันในทั้งเดือนนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเดือนที่แล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าก็เป็นประเด็นทางด้าน คิว อี สาม ทั้งเดือนนะคะ เพราะว่าจริงๆนักลงทุนก็ติดตามรอผลการประชุมมาตรการทางด้าน
ค่ะ
คิว อี สาม รวมถึงในเดือนที่แล้วเนี่ยถ้าจำกันได้ก็จะมีการแถลงการของนายเบนเบเนเก้ก่อนการประชุมธนาคารกลางประเทศสำคัญๆที่แจ็คสันโฮตอนสิ้นเดือน
ค่ะ
สามสิบเอ็ดสิงหาคมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นก็จะมีประเด็นเก็งเก็งกันถึงประเด็นทางด้าน คิว อี สาม กันค่อนข้างมากนะคะมีการคาดการณ์ว่าจะมีการพูดถึงการประเด็นทางด้าน
อือฮึ
คิว อี สาม หรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็เลยทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
อืม
ประกอบกับในตลาด
อืม
physical เองก็ตามนะคะ หรือว่าอย่างกองทุน เอส พี ดี อาร์ Gold Trust ตัว Spider Gold นะคะ
ค่ะ
ก็มีการเข้าซื้อทองคำเพิ่มขึ้นอย่างเดือนที่แล้วเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่ามีการสะสมเพิ่มขึ้นทั้งเดือน แล้วก็
อือฮึ
ในทั้งเดือนก็จะประมาณ สี่สิบ ตันเลยทีเดียวที่มีการ
อืม
เข้าซื้อทองคำเพิ่มขึ้นนะคะจะเห็นได้ว่าตลาดในตลาด
ค่ะ
physical เองก็เริ่มมี demand มากขึ้นในเดือนที่แล้ว เพราะฉะนั้น
อืม
ตรงนี้ก็เลยเป็นตัวที่ผลักดันให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นไปในเดือนที่แล้วด้วย
ค่ะ แต่จริงๆที่เพิ่มขึ้นอาจจะเป็นช่วงปลายปลายเดือนหลังจากที่เบอร์นันเก้ออกมาแถลง แล้วก็กระชากอันนั้นอีกทีนึงใช่ไหมคะคุณณัฐ
ค่ะใช่ค่ะ
อืมอืม
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยก็จะค่อยๆปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่ว่าก็
แต่มันก็ไต่มาเออมันก็ไต่มา
ก็ประมาณ สอง สัปดาห์สุดท้ายนะคะ ก็
ค่ะ
เริ่มมีการพูดถึงประเด็นทางด้าน คิว อี สาม มากขึ้น
อ่า
ก็เลยเริ่มมีการเหมือนกับเข้ามาคาดการณ์ แล้วก็เก็งกำไรมากขึ้นตรงนั้น
ค่ะ
ก็เลยทำให้ราคาทองคำก็ค่อยๆปรับบวกขึ้นมาในช่วงปลายเดือนค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่คราวนี้เนี่ยพอมาถึงเดือนกันยายนเนี่ยนะคะ ซึ่งจะมีหลายเรื่องมากเลยรออยู่เนี่ยนะคะ จะเป็นยังไงคะคุณณัฐ
ใช่ค่ะ ค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ราคาทองคำก็สามารถเบรกแนวต้านที่เราให้ไว้คุยกันอยู่หลายเดือนแล้วเหมือนกันนะคะ ที่ระดับประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ ทรอยออนซ์นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าพอราคาทองคำเบรกขึ้นมานะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นขาขึ้นที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ราคาทองคำหลังจากเบรก
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ก็ขึ้นมา test แนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ แล้วก็ขึ้นมา test แนวต้าน
อืม
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เหรียญนะคะ
อือฮึ
อย่างเมื่อวานล่าสุดก็ขึ้นไป test ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ที่เป็นแนวต้านของจิตวิทยานะคะ
อ่ะระหว่างวันก็แตะใช่ไหม
เพราะฉะนั้น
ก็แตะพันเจ็ดร้อยใช่ไหม
ค่ะในในเมื่อวานนี้นะคะ
อ่า
ในช่วงกลางคืนก็มีการเทสที่ระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วก็มีแรงขายลงมานะคะ ก็มีการย่อตัวลงมาบ้างนะคะแต่ว่า
ค่ะ อือฮึ
เดือนนี้เนี่ยเราก็ยังดูว่าถ้าเกิดราคาทองคำสามารถประคองตัวเหนือที่ระดับแนวรับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญ ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นแนวต้านที่สำคัญนะคะ
อ่าตอนนี้กลายเป็นแนวรับแล้ว
ถ้าเกิด ใช่ค่ะ ก็ประมาณถ้าเป็นเงินบาทประมาณ
อืม
สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าสามารถประคองตัวเหนือตรงนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้หลังจากที่เบรกแนวต้านที่สำคัญสำคัญขึ้นมานะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็ต้องบอกว่าราคาทองคำนะคะ
อื ม
ก่อนที่จะไปดู ไฮ ไฮใหม่ของปีนี้นะคะ ไปดูที่แนวจุดสูงสุดของปีนี้ที่ระดับ
อือฮึ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะก่อนที่จะมองไปถึงตรงนั้นนะคะ
อืม
เราก็ให้แนวต้านที่สำคัญที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ ทรอยออนซ์ เป็นแนวต้านที่สำคัญของสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าเป็นเงินบาทก็จะประมาณ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทบริเวณนี้นะคะ
อืม อืม
ก็อยากจะให้ดูก่อนว่าที่ระดับตรงนี้ เอ่อ โทษทีค่ะ สองหมื่น เอ่อ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ
ค่ะ
บาท ก็บริเวณนี้ก็อาจจะเป็นแนวต้านที่ราคาทองคำขึ้นไปอาจจะมีแรงขายแล้วก็ทำให้ย่อตัวลงมาได้นะคะ
ค่ะ อือฮึ
ก็แนะนำนักลงทุนนะคะว่าถ้าเกิดราคาทองคำยังสามารถประคองตัวเหนือ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญ ก็อาจจะเข้ามาสะสมบริเวณแนวรับต่างๆที่สำคัญ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เหรียญ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ
อืม
เหรียญ บริเวณนี้ก็อาจจะเข้ามาทยอยสะสมได้นะคะ
อืม
สำหรับนักลงทุนระยะกลางที่อาจจะยังไม่มี position หรือว่ากำลังรอซื้ออยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าแนวรับอันเนี้ย คือ คือมันถูกยกขึ้นไปแล้วล่ะ แล้วก็จะไปรับแถวแถว หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เหรียญเนี่ยนะคะ แต่ว่าข้างบนเนี่ยพอผ่าน
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เหรียญไปเนี่ยนะคะ ก็ไป ไปไฮเดิมที่เรามองไว้เลยหรือเปล่า หรือว่าจะมีอีกหลายด่านเหมือนกัน แล้วมันมีโอกาสจะไปทางไหนมากกว่ากันคะคุณนัท
ค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ ต้องบอกว่าโอกาสที่จะปรับขึ้นไปมีอยู่มากกว่านะคะเพราะว่าถือว่าเป็นเทรนด์ที่เป็นขาขึ้นมากขึ้นนะคะ
อืม อืมอืม เป็นขาขึ้นนะคะ
ใช่ แต่เพียงแต่ว่าถ้ามาดูภาพทางทางเทคนิคแล้วเนี่ย
อืม
ก็มีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาบ้างนะคะหลังจากถ้าเกิดว่าราคาทองคำนะคะ
อืม
ไปเทสแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ยังไม่มีแรง ซื้อที่มากพอ โอกาสที่จะปรับตัวย่อลงมาพักฐานลงมาบ้างก็จะมีอยู่นะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าอย่างแนวต้านเนี่ย
อืม
ถ้าเบรกผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เหรียญ เราก็จะให้แนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถัดไปนะคะ แต่ว่าถ้าภาพใหญ่ๆ
ค่ะ
ถ้าเป็นนักลงทุนระยะยาวก็ให้มองประมาณ
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญ แต่ว่าต้องบอกว่าในระหว่างนั้นเนื่องจากประเด็นทางด้าน
ค่ะ
คิว อี สาม หรือว่าประเด็น
อืมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
การประชุม
อา
ใช่ของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสำคัญ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
นักลงทุนเนี่ยอาจจะซื้อขายแล้วก็อาจจะลด position ก่อนการประชุมของทางสหรัฐอเมริกาก็ได้นะคะ เพราะว่าโอกาสที่ถ้าเกิดว่าไม่มี คิว อี สาม ออกมานะคะ แล้วก็ถ้ามีการ
อืม
เก็งกำไรในประเด็นทางด้าน คิว อี สาม มากขึ้นในช่วง สัปดาห์นี้ถึงต้นสัปดาห์หน้าเนี่ยโอกาสที่ถ้าเกิดไม่มี
อือฮึ
คิว อี สาม ราคาทองคำจะปรับตัวลงมาหรือว่า Sell on Fact ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องให้นักลงทุนติดตามข่าวสารด้วยนะคะสำหรับนักลงทุนที่จะเข้ามาเก็งกำไรระยะสั้น
อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนที่มี position อยู่แล้วถือครองก่อนหน้านี้นะคะก็อาจจะให้เป้าหมายทำกำไร
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เหรียญ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญบริเวณนั้นได้ค่ะ
ค่ะ คราวนี้ที่มันขึ้นไปนะคะ คุณณัฐมันไปด้วยประเด็นของความคาดหวังเรื่อง คิว อี สาม ที่คุณณัฐบอกรวมทั้งเรื่องของมาตรการในการกระตุ้นหรือว่าแก้ไขปัญหาของเศรษฐกิจยุโรปที่จะต้องรอกันอยู่จนถึงกลางเดือนนี้เนี่ยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีปัจจัยที่มันพลิกผันไปเนี่ยโอกาสที่มันจะปรับตัวลดลงแรง มันเป็นไปได้หรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้วยมูลค่าของตัวเองแล้วมันน่าจะถูกยกแล้วก็ประคองไม่ให้มันเสียหายรุนแรง คือเพราะมันขึ้นไปค่อนข้างจะเยอะแล้วแบบเนี้ย มัน มัน มันจะเป็นไปได้ไหมคะ
ค่ะ ก็สำหรับครั้งนี้นะคะ ก็คาดว่าถ้าเกิดว่าถึงจะไม่มีไม่มีประเด็นทางด้านคิว
อืม ค่ะ
อี สาม นะคะ
มารองรับเนี่ยนะ
คือ
อืม
ใช่ค่ะ คือจะเห็นได้ว่าในตลาดทองคำนะคะ ก็ถือว่าเป็นการขึ้นที่ค่อนข้างแข็งแรง
ค่ะ
เพราะว่าหลังจากพักฐานแล้วก็กรอบราคาทองคำก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบลงเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
จนสามารถเบรกขึ้นด้านบนนะคะ ก็ถือว่ามีแรงที่เข้ามารับซื้อค่อนข้างหนาแน่นนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคาดว่าถึงจะไม่มีประเด็นทางด้าน
อืม
คิว อี สามแล้วมีการปรับตัวลงแรง
อืม
ก็ไม่น่าจะหลุดที่ระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ ทรอยออนซ์นะคะ แต่ว่า
อืม
ต้องบอกว่าในช่วงปลายปีตอนนี้เนี่ยถึงแม้ถึงแม้จะเป็นการปรับขึ้น แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงสิ้นปีก็จะมีประเด็นทางด้าน
อือฮึ
demand ทางตลาด physical จริงๆ ไม่ว่าจะเป็น
อืมอืม
อินเดียหรือว่าทางจีน ซึ่งที่ยังไม่ได้เข้ามานะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีประเด็นทางด้าน
ค่ะ ค่ะ
demand ที่มากขึ้นในตลาด physical เนี่ยราคาทองคำก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องได้ด้วย
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงคราวนี้จะไม่มีประเด็น คิว อี สาม แต่ว่าทุกๆการประชุมของทางธนาคารกลางสหรัฐจริงๆแล้วในช่วงสิ้นปีนี้ก็อาจจะมีการพูดถึงประเด็นนี้อย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
ค่ะ อืม เพราะว่ากำลังจะถามอยู่เหมือนกันว่านอกจากเรื่อง เรื่องนี้แล้วเนี่ยนะ ในทาง physical เองจริงๆ ความต้องการในการที่จะเข้ามาลงทุนในทองคำเนี่ยยังมากอยู่หรือเปล่า เพราะดูเหมือนกับว่าส่วนใหญ่จะเข้ามาเพื่อที่จะเก็งกำไรกันแล้วเห็นว่าดูทางเทคนิคพอราคาเพิ่มขึ้นก็เข้าไป take profit เป็น trading ช่วงสั้นๆแบบนี้ คือใน ใน ในลักษณะของการลงทุนจริงจังเนี่ยนะคะ กับเรื่องของการเก็งกำไรตอนนี้ภาพมันออกไปใน ในทางไหนมากกว่ากัน คือลงทุนเพื่อที่จะเป็น asset ของเราแหละกับเรื่องของการที่จะเข้าไปเพื่อที่จะเก็งกำไรในช่วงสั้นๆเนี่ย มัน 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 อันไหนมันดูแล้วมีน้ำหนักมากกว่ากันในตอนนี้คะคุณณัฐ
ค่ะสำหรับตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าคือในน้ำหนักทางด้านการเก็งกำไรก็มีเข้ามามากขึ้นนะคะ
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนื่องจากราคาทองคำที่เคลื่อนไหวไม่มากนักนะคะผันผวนค่อนข้างน้อย
ค่ะ
แล้วก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆมาหลายเดือนเหมือนกัน ก็จะเห็นได้ว่า เอ่อ position ของทางด้านเก็งกำไรก็ค่อนข้างลดลงไปนะคะ ในในตลาดทองคำแล้วก็หันไป
ค่ะ
เก็งกำไรในตลาดหุ้นมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นทองคำก็ถูกมองเป็นในแง่ asset มากขึ้นนะคะ ในช่วง
อืม
ที่ผ่านมา พอตอนนี้นะคะ เนื่องจากมีประเด็นทางด้าน คิว อี สาม ด้วยแต่ว่าจะเห็นได้ว่าพอราคาทองคำลดลงในตลาดกองทุนต่างๆในต่างประเทศนะคะ
อืม
ในไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยก็เข้ามาเริ่มถือครองทองคำมากขึ้นในพอร์ตนะคะ
อือฮึอือฮึ
เพราะว่าเป้าหมายในทั้งปีเนี่ยทองคำก็ยังมองว่ายังมีโอกาสที่จะปรับบวก แล้วก็มี upside gain อีกค่อนข้างมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเริ่มมีการถือครองทองคำในทั้งกองทุนหรือว่านักลงทุนต่างๆด้วย
อืม ค่ะ
เข้ามาถือในระยะยาวมากขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆเป้าหมายของเราที่เรามองไว้เนี่ยนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขทั้งปีเนี่ยนะคะ เรามองว่าจุดสูงสุดของทองคำจะอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วนี่มันเลยมาหรือยัง หรือว่าเป็นยังไงคะคุณนัท
ค่ะ สำหรับปีนี้นะคะ ก็ยังมองที่ระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ ทรอยออนซ์ อันนี้คือในลักษณะปกตินะคะ
อืม ค่ะ
ยกเว้นว่าจะมีประเด็นอะไรเข้ามาแรงๆนะคะ แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ย
อ่า
ถ้าตามสภาพการปกติตอนนี้เนี่ยเราก็ยังให้
ค่ะ
target ด้านบน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
ถ้าเบรกตรงนี้ขึ้นไปได้นะคะ
ค่ะ
ก็จะไปดูต่อไปที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญ เป็นเป้าหมายของปีนี้ค่ะ
ค่ะ แต่จริงๆหลักเป้าหมายยังอยู่ในกรอบอะ ยังไม่ได้ทะลุกรอบไป เพราะฉะนั้นก็ยังมีโอกาสอยู่ในช่วงปลายปีที่จะดูกันต่อสำหรับราคาทองคำนะคะ คราวนี้มาถึงเรื่องของโปรโมชั่นเรื่องของอบรมสัมมนาอะไรเนี่ยของ
ใช่ค่ะ
Classic Gold เป็นยังไงบ้างคะในเดือนนี้
สำหรับเดือนนี้นะคะ เราก็จะมีสัมมนามากขึ้นด้วยนะคะ ก็จะมีสัมมนาพิเศษสำหรับบุคคลทั่วไป
อืม
อันนี้ฟรีนะคะ ก็สามารถจองเข้ามาได้มีเรื่อง Portfolio Management นะคะ วันพุธ
ค่ะ
ยี่สิบสอง กันยา แล้วก็มีเรื่องการทำ Arbitrage นะคะ ระหว่างทองคำแท่ง ระหว่าง Gold Future ต่างๆนะคะ อันนี้ก็เป็นวันพุธสิ้นเดือนวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนะคะ อันนี้ก็สามารถเข้ามาสำรองที่นั่งได้ที่เว็บไซต์นะคะ
ค่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยูดอท
ค่ะ
คลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์ส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ก็ได้นะคะ หรือว่า
ค่ะ
สำหรับลูกค้าเราเนี่ย ตอนนี้เราก็จะมีจับทิศลงทุนทองทุกต้นเดือนกับสำนักสินแสทองคำตรงนี้ทุกทุกพฤหัสแรกของเดือนนะคะ ช่วงเย็นก็สามารถมาฟังได้อัปเดตทิศทางราคาทองคำในแต่ละเดือนได้ด้วยค่ะ
อือฮึ อืม คนเข้ามาเยอะไหมคะคุณณตอนนี้คนที่สนใจในเรื่องของทองคำอืดๆไปบ้างยังหรือว่ายังมากันอยู่ต่อเนื่อง
ก็ยังมาอย่างต่อเนื่องนะ จริงๆคนทองคำเนี่ยเป็นของคู่กับเมืองไทยอยู่แล้วนะคะ คนไทยก็ชอบการลงทุนทองคำอยู่แล้วใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีความสนใจแล้วก็เข้ามาฟังสัมมนาเบื้องต้นกันอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
อืม ชอบทอง <laughs> อืม ค่ะ แล้วก็ยังส่วนใหญ่ก็เข้าไปใน Gold Futures เนี่ยก็มากขึ้นด้วยป่ะคะ
สำหรับ Gold Future ก็มีเรื่อยๆนะคะ
อ่า
แต่ว่าทองคำแท่งก็ก็มากขึ้นด้วยค่ะ
อ่าฮะ
สำหรับนักลงทุนในบ้านเรา ส่วนใหญ่ก็อาจจะชอบทองคำแท่ง เพราะว่าอาจจะไม่ต้องทำความเข้าใจมากนักนะคะ
อืม
แล้วก็ใช้แต่ว่าต้องใช้เงินลงทุนที่มากกว่า
อือหือ
Gold Future ค่ะ
อืม อืม คราวนี้ Gold Futures เนี่ย ภาพรวมตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ การซื้อขายมันคึกคักขึ้นไหม มูลค่า หรือว่าจำนวนสัญญาคึกคักขนาดไหนคะ
ค่ะสำหรับ Gold Future บ้านเราตอนนี้ก็มีปริมาณการซื้อขายที่คึกคักมากขึ้นนะคะ แต่ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาซื้อขายในสัญญาตัวเล็ก
อือฮึ อือฮึ
สัญญาไซส์สิบ บาทมากกว่า
อือฮึ
ในช่วงปีที่แล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าปริมาณการซื้อขายส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในไซส์ ห้าสิบ บาท ไซส์ตัวใหญ่นะคะ แต่ว่าอย่างช่วงนี้เนี่ยปริมาณการซื้อขายของไซส์
ค่ะ
สิบ บาทก็จะมากขึ้น ก็จะมีนักลงทุนรายย่อยมากขึ้นเข้ามาในตลาดด้วยค่ะ
อือฮึ
แต่ว่านักลงทุนเนี่ยก็ต้องบอกว่าพอราคาทองคำค่อนข้างผันผวนนะคะ พอมีการผันผวนขึ้นลงมากขึ้นเนี่ย ใน Gold Future ตลาดบ้านเราก็จะมีความคึกคักมากขึ้นต่อเนื่องค่ะ
ค่ะเอาละค่ะคุณณัฐวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณณัฐฑีนะคะ จุฑาวรากุลค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท Classic Gold Futures นะคะ ก็